สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็พูดภาษาใต้นะครับอันนี้คือมาดูกระถมในเอ่อเสียบ ยอดในกระท่อมมูนะครับปั่นก้านแดงนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ขึ้นกี่ชัดเลยหนึ่งสองชัดที่สามนะครับผม ผมลองเอาอันนี้ออกนะครับแต่ยังสู้ไม่เท่าไรเลยมาปิดเอาในการทอดเทปนะครับทอดเทป ที่พันนะครับที่พันอยู่นะครับ เกิดเกิดดอนนวติดดีเราก็ผ้าออกมาปุ๊บถ้าเราไม่แน่ใจเราใช้เชือกฟางนะครับ เราใช้เชือกฟางถือมัดให้มันต่อติดนะครับ ตอนแรกก็มันติดแล้วแต่ถ้าใครไม่มั่นใจใช้เชือกฟางก็ได้ นี่ครับต่อไปเพราะว่าเราไม่ต้องมายุ่งเลยมันจะย่อยสลายไปเองนะครับผม ในต่อกระทุมกระทมมูนะครับผมนี่ครับ ในการแดงนะครับผมปลูกแล้วก็ให้ที่น้ำมันชอบมากเลยครับท่านผู้ชมนะครับผม อันนี้คือ เสียบยอด ไส้พันธุ์ก้านแดงนะครับผมมีพันเล่นทองผมมีนะครับนั้นผมก็ยังไม่ใจไม่ร้อนต้องอดทนนะครับผม ผมผ้าออกมาแล้วแล้วก็ดึงพลาสติกออกแล้วนะครับพลาสติกที่ผมดึงออกแล้วนะครับนี่ครับวัยรุ่น แต่ถ้าไม่มั่นใจนะครับถ้าไม่มั่นใจว่าติดนะครับใช้เชือกฟาง ผูกตรงนี้ก็ได้นะครับผูกตรงนี้ก็ได้พอเชือกฟางนี้สักพักนึงครับสักพักนึง ลำต้นมันจะย่อยสลายไปเองนะครับแล้วลำต้นจะติดนะครับผมตอนนี้ถือว่าผ่านแล้วผมลองเอาใบออกแต่ว่าไม่สู้แดดนะครับเลยต้องลองให้ คือท่านผู้ชมหรือสมาชิกที่ปลูกต้นกระถมนะครับผม ถ้าเกิดถ้าทำแบบนี้ครับเราดูแลหายเกิดวันไหนถ้าเกิดใบไม่สู้ผมลองแล้วใบไม่สู้ครับใบง่ายเดี๋ยวนี้พอเอามาปิดคือมันยังไม่ยังไม่สู้ แดดเท่าไรเราให้ลำต้นแข็งแรงแล้วมันสูงกว่านี้ผมว่าสักอันนี้หนึ่งสองชัดที่สามนะครับเราให้มันลำต้นในสูงกว่านี้น้อยนะครับผมเดี๋ยวความแข็งแรงอ่ะเราก็ค่อยถอดเอานะครับกระสม ก็เทคนิคในการถอดเทปเราก็ปุ๊บ เปิดออกมาเขาก็เปิดเรียบร้อยแล้วถ้าเราไม่แน่ใจว่ามันติดเราใช้เชือกฟางก็ได้นะครับเป็นนิดเดียวเพราะไม่นานเราไม่ต้องไปมั่วเลยมันจะย่อยสลายไปเองนะผม เพราะเชือกฟางนี้มันจะย่อยสลายแล้วก็ ไม่ช่วยนะครับนี่ก็อยู่ใกล้น้ำก็โอเคนะในรนป้องกันพวก มาได้ก็ได้นะครับดีมากเลยครับผมเพราะในส่วนนี้มีม้ามัว ยังไงก็ได้ตัวนี้ก็ถือว่าได้ไล่กิ่งนะครับผม เราก็เรียนรู้ไปด้วยกันในปุกกระทมนะครับหลังจากปลดล็อกนะครับผม ถ้าเมื่อก่อนถ้าเกิดถ้าไม่ปลดล็อกผมมีไล่กิ่งแต่ว่าผมไม่กล้า แต่ตอนนี้ผมได้ลงคลิปลงถ่ายอัปเดตไปเลยๆนะครับผมนี่ครับ ในการแดงเดี๋ยวเราพาไปดูไอ้พันนะครับ ที่อีกพันหนึ่งครับคือพันเหรียญทอง ที่ต่อต่อกระถุมนะครับผม แต่ผมก็ยังไม่กล้าที่จะให้ก็โอเคนะตรงนี้เป็นน้ำท่วมผมใช้ยางรนบล็อกนะครับผมโอเคนะครับมันไปตอนนี้แตกเป็นยอดดีซ่องเลยครับผมพันเหรียญทองครับผม มันใครพันการแดงนะครับผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมจะให้ขอให้กดติดตามผมตะไคร้ผมด้วยนะครับผมจะมีคลิปเต้งดีๆกับเกษตรพอเพียงต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ